มีลูกค้าถามนะครับถ่วงล้อเพื่ออะไร นะครับ นี่มาดูวิธีการถ่วงล้อกัน นะครับถ่วงล้อเพื่อหาจุดกลมของยาง ครับยางมีรอยต่อกระทะมีรอยต่อนะครับยางมันจะวิ่งไม่กลม เราถ่วงเพื่อให้ยาง เกิดสมดุลของเขาหาจุดกลมของยางในกรณีถ้ากระทะคด นะครับเครื่องก็จะฟ้องขึ้น error นะครับไม่สามารถถ่วงได้ นะครับ ส่วนกระทะใบนี้นะครับปกติผมเปลี่ยนยางล้อหน้าเนี่ยผมจะเอากระทะไว้ที่เดิม นะครับเพื่อป้องกัน การเจอกระทะคดนะครับเพราะกระทะที่คดส่วนมากจะเป็นล้อหลัง ครับตอนนี้ค่าขึ้นมาแล้วครับร้อยร้อย นั่นหมายความว่ากระทะลูกนี้กลมดีมาก นะครับ ค่าถ่วงนะครับต่างกันไม่เยอะนะครับทั้งนอกและใน นะครับช่างจะทำการตอกนะครับตะกั่วตอกแม็กกระตอกคิ้วมีสองแบบนะครับ อย่าเอามาปนกันนะครับเพราะน้ำหนักเท่ากัน แต่ดีไซน์มันไม่เหมือนกัน นะครับนี่ พามาชมกันเลยขั้นตอนการถ่วงล้อ รถบรรทุกนะครับร้านยางสอเจริญทรัพย์ไทยของผมนะครับมีบริการเปลี่ยนยางใหม่นะครับถ่วงล้อรถบรรทุกนะครับอันนี้ถ่วงรถเล็ก นะครับทั้งรถเล็กและรถบรรทุกเห็นไหมครับนุ่นขึ้น ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่คือวิธีการถ่วงล้อที่ถูกต้องนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับเชียงรากใหญ่ถึงปทุมก่อนวัดบัวหลวงยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ